ที่เสียชีวิตไปอย่างเงี้ยครับก็เราได้สวดอภิธรรมกันที่วัดพระศรีครับ
อือฮึ
แล้วก็ถึงจะตรงตามพุทธวจนะหรือไม่ก็อันนั้นผมถือว่าไม่ใช่สาระสำคัญครับ
อือฮึ
แต่คราวนี้ก็คือมีคนเห็น หรือว่า มีคนที่มาบอกว่าวิญญาณของพี่เขาต้องการอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ผมเลยเกิดความสงสัยประเด็นในเรื่องนี้ครับว่า ผมยังไม่ได้ศึกษาเรื่องภพภูมิจากหนังสือภพภูมินะครับ ว่าการที่ตัววิญญาณเขายังอยู่หรือไปมันต่างกันแค่เรื่องของวิญญาณกับนามรูปที่จะให้เราเห็นหรือไม่เห็นอย่างเงี้ยครับแต่ผมสงสัยว่าความต้องการของ ตัววิญญาณที่ปราศจากนามรูปอย่างเงี้ยมันสามารถมาแสดงให้ความต้องการให้เราเห็นได้หรือว่าจิตของคนเราผูกไปเองหรือว่าเราควรจะทำอะไรเพื่อให้เขาได้อานิสงส์ของบุญของทาน
อือฮึ
เพื่อให้เขาไปจุติในภพภูมิที่ควรจะเป็นตามเหตุและปัจจัยที่เขาทำครับ
จริงๆ ถ้ามีการเห็นขึ้นมาเนี่ยมันเกิดหมดแล้วล่ะ มันได้อัตภาพละ แต่วิญญาณไม่ได้เป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไป วิญญาณเป็นธาตุรู้เรียกว่าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมคือเกิดเพราะเหตุปัจจัยดับเพราะเหตุปัจจัย และวิญญาณไม่ใช่ชีวิตไม่รู้เรื่องอะไรเป็นธาตุรู้รู้มาแล้วก็ดับรู้มาแล้วก็ดับ แต่ผู้ที่ ไปเกิดต่อเรียกว่าสัตว์ สัตตะสัตตาสัตโตหรือสัตตานังสัตว์ ไปเกิด แล้วเกาะวิญญาณต่อไปเกาะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณชุดใหม่ต่อไปไปได้อัตภาพเทวดาบ้างยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรเดรัจฉานเปรตวิสัยสัตว์นรก แล้วแต่ ว่าอารมณ์นั้นสุดท้ายที่เขาเกาะเป็นอะไรเป็นผืนนาประเภทผืนนาดีผืนนาปานกลางผืนนาเลวผืนนาดีนาเลวก็วัดจาก กุศลกรรมบท10กับอกุศลกรรมบท10ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์อะไรไหม ทำจิตไปเกาะก็ไปผืนนาเลว เป็นเปรตวิสัยเป็นเดรัจฉานสัตว์นรกก่อนพระเจ้าเป็นคน ฉลาดในเรื่องของผืนนามีจุตูปปาตญาณรู้ว่าผืนนาแบบเนี้ยสัตว์จะได้อัตภาพอย่างนี้สัตว์จะได้อัตภาพไปตามอารมณ์ที่ จิตไปตั้งอาศัย อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดี มีส่วนแห่งอบุญก็ดีและ เขาจะปรารถนาอะไรมันก็ เราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าภพที่เขาไปเกิดนั้นเขาเลือกเองตัณหาของเขาเป็นตัวนำจิตเข้าไป นำจิตเข้าไปเพราะอะไรเพราะอนุสัยความเคยชิน ที่เขาสั่งสม มันทำให้จิตคล้อยไปตามความเคยชิน เราเคยชินอะไรมากมันจะคล้อยไปตามนั้นก่อนพระเจ้าจึงให้สร้างอุปนิสัยใหม่สร้างความเคยชินใหม่ มาชินในอานาปานสติในมรรคมีองค์8ในความเป็นกุศลธรรมอย่างนี้เวลาตายปุ๊บจิตมันจะคล้อยไปตามความเคยชินเพราะมันเป็นธรรมชาติที่ไม่มีใครบังคับ อยู่ที่สัตว์ผู้นั้นเนี่ยเคยฝึกจิตอย่างไร และถ้าสุดท้ายคือสามารถปล่อยวางว่าจิตไม่ใช่เราได้ ก็หลุดพ้นเลย ไม่ต้องไปตามจิตอย่างนี้ตอนนี้สัตว์กำลังไปตามจิตจิตไปไหนก็คิดว่าเราอยู่ตรงนั้นไปแล่นไปท่องเที่ยวไป
แต่ว่าไม่ใช่เรื่องของ เราที่มีอัตภาพนี้ที่จะเป็นตัวกำหนดมันอยู่ที่จิตของเขาไปจับอยู่กับ
ถูกต้อง
อะไร
ใช่ จิตของคนคนนั้นสัตว์ผู้นั้นเนี่ยสัตว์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 หมดเลย เทวดาก็สัตว์ จิตเขาเทวดาก็คิดนึกปรุงแต่ง คิดอะไร นั่นคือภพนั่นคืออารมณ์
ภพคือสถานที่ตั้งของจิตใช่ไหมครับ
ใช่ คืออารมณ์ที่จิตไปรู้นั่นเอง
แล้วอย่างนี้สมมุติว่าการทำทาน
อือฮึ
ที่พระอาจารย์เคยสอนเรื่องของสัตว์แต่ละประเภทก็
อือฮึ
มีอาหารของแต่ละประเภทเทวดามีอาหารของเทวดา
อืม ใช่ ใช่
เปรตมีอาหารของเปรตอย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นการทำทานโดยเราต้องการให้อานิสงส์ของการทำทานของเราเนี่ยไปตกอยู่กับ ไม่ว่าจะเป็น
ผู้ล่วงลับ
ผู้รับไม่ว่าจะเป็นอัตภาพใดๆก็แล้วแต่อย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราควรทำทานลักษณะใดครับ
พระเจ้าบอกให้ทำทักขิณา ก็คือมีอยู่อันหนึ่งที่พระเจ้าอธิบายเรื่องทักขิณาตรงนี้คือถวายทานในพระอริยเจ้าผู้ประพฤติตรงคงที่ ตัวทักขิณาตรงเนี้ยกลับไปในเรื่องของทิศหก ที่เธอจะทำอย่างไรต่อมารดาบิดาผู้ล่วงลับให้กระทำทักขิณา ส่วนคำว่าอุทิศท่านเนี่ยอุทิศเป็นภาษาไทยที่เติมเข้าไปเอง ในบาลีจะมีแต่ให้กระทำทักขิณา เราก็ไปดูว่าทักขิณาคืออะไร ก็จะมีตรัสไว้หลายนัยยะ นัยยะหนึ่งก็คือถวายทานในพระอริยเจ้าผู้ประพฤติตรงคงที่ ซึ่งจะได้อานิสงส์เป็นทานมีผู้รับให้ได้กับทุกภพ
เนี่ยผมติดเรื่องทานอยู่เรื่องนึงครับคือทุกอย่างทุกนัยยะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสนะครับทุกเรื่องจะเป็นเรื่องของ การสร้างเหตุและปัจจัย
อือฮึ
เมื่อเราสร้างเหตุและปัจจัยที่ถูกต้องจะได้ผลจากเหตุและปัจจัยนั้นเสมอ
อือฮึ ใช่ถูกต้องใช่
ทุกๆเรื่องครับ อย่างคราวนี้อันนี้มันเกินภูมิปัญญาหรือคนที่จะเข้าใจในเรื่องของอานิสงส์ของการทำทานแต่ละประเภทครับ
อ่าฮะ
ว่าอานิสงส์ของการทำทานแต่ละประเภทเนี่ย
อือฮึ
มันไปสร้างเหตุและปัจจัยให้ผู้ทำทานเนี่ยได้อานิสงส์อะไรกลับมา ตรงเนี้ยสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไม่ว่าจะเป็นการให้เครื่องของหอมการทำทานกับในพระภิกษุสงฆ์ลักษณะต่างๆ
อือฮึ
ที่ต่างกันได้อานิสงส์ต่างกันอย่างเงี้ย ผมยังไม่สนิทใจในเรื่องพวกนี้ครับ
คือมองจากปัจจุบันก่อนสิ ไล่จากปัจจุบันไปถึงสัมปรายภพอย่างเนี้ย เวลาเราทำทานสบายใจไหมสบายใจ อารมณ์ปิติใจสุขใจเป็นอารมณ์แห่งสุคติโลกสวรรค์ โยมระลึกถึงสิ่งที่เราเลื่อมใสอย่างใดอย่างหนึ่งปิติเกิดสุขเกิดสุคติโลกสวรรค์เกิดได้ ดังนั้นนี่คืออารมณ์ประเภทที่จะทำให้ได้รับอัตภาพใดๆซึ่งพระเจ้าก็จะอธิบายไว้ แต่การทำทานก็ ไม่ได้มีแง่เดียว บางคนก็ไม่ได้หวังในความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ แต่คิดว่าจะหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมอย่างนี้หรือคิดว่ากิตติศัพท์อันงามของเราย่อมฟุ้งไป กิเลสเกิดนิดนึงหรือว่าคิดว่าฉันให้เธอรับกิเลสเกิดอีก หรือว่าให้ทานแก่ผู้รับที่ทุศีล เขาก็เอากำลังตรงนั้นไปทำความทุศีลต่อ ไปขโมยไปฆ่า ใช่ไหมไปโกหกไปดื่มสุราต่อ ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นในสังคม เพราะเราไปสนับสนุนคนทุศีล อย่างเนี้ยนี่ผลเกิดขึ้นในปัจจุบันเห็นๆละ ใช่ไหม ส่วนผลในสัมปรายะเนี่ย พุทธเจ้าจะไม่ให้ไปคิดเรื่องนี้ซึ่งเป็นลักษณะของ วิบากของกรรม ที่ว่าทำอะไรได้ผลอะไร มันจะเป็นเรื่องของอจินไตย ไม่ควรเข้าไปคิดซึ่งมีแต่พุทธเจ้าที่จะรู้ ผลวิบากของกรรมที่พุทธเจ้าให้เราคิดเนี่ยจะมี3ระดับเป็นเงื่อนของเวลาทำแล้วส่งในปัจจุบันเวลาถัดมาและถัดมาอีกอย่างเงี้ย
ครับ ถ้าเป็นเรื่องอจินไตยก็ เข้าใจได้ครับ
ใช่ มันยาก
อย่าง เรื่องของการทำทานตอนแรกก็ไม่เข้าใจแต่ตอนหลังๆพอเริ่มศึกษาไปเรื่อยๆก็เริ่มเข้าใจมันคือ ลักษณะของจิตต่างๆ คุณภาพของจิตซึ่งความแตกต่างของคุณภาพของจิตก็ไปสร้างเหตุและปัจจัยให้เกิดผลในอนาคตเหมือนกัน
ใช่
อย่างเงี้ยและคราวนี้แปลว่า ไม่ว่า บุพการีปู่ย่าตายายเรา จะอยู่ในอัตภาพใดพระพุทธเจ้าท่านสอนในเรื่องของการให้ทานโดยลักษณะต่างๆไว้แต่ ผลของมันอะไรบางอย่างจะได้รับหรือไม่ได้รับเป็นเรื่องอจินไตยซึ่งเราคิดเองไม่ได้
อืม
แต่ว่าหน้าที่ของเราพุทธศาสนิกชนถ้าอยากให้ได้ผลอย่างนั้น เราก็แค่สร้างเหตุตามที่พระพุทธเจ้า
ใช่
สอน
ใช่
แต่ผลได้ไม่ได้อยู่ที่ความศรัทธาอย่างนี้หรอครับ
อืม ใช่แล้วก็ความสามารถของเราเช่น ถ้าเราได้สมาธิระดับจตุตฌาน เราสามารถที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ได้ ซึ่งตัวจตุตฌานเป็นจิตควรแก่การงาน สามารถ ทำจุตูปปาตญาณ ญาณในการกำหนดรู้กรรมของสัตว์ แต่ที่พระเจ้าไม่ให้ทำเพราะว่า ระดับญาณตรงนี้ของสาวกมีประมาณ ของพระเจ้าไม่มีประมาณ ก็ยังคลาดเคลื่อนได้อาจจะรู้แค่แสนชาติล้านชาติหนึ่งกับ แต่เลยกว่านั้นยังไม่รู้ ก็จะถูกระ